บอสขาอย่าใจร้าย โดยกัลย์กวี บทนำ ฟ้ามืดแล้ว ตลาดนัดยามเย็นในซอกตึกใหญ่ใจกลางเมืองเริ่มคึกคัก มนุษย์เงินเดือนที่เลิกงานแล้ว พากันเดินซื้อของกินของใช้กันขวักไขว่ เสมอดาว หญิงสาววัย 22 ปี ผมยาวรูปร่างเพรียวระหง ในชุดยูนิฟอร์มพนักงานโรงแรม SBN ก็เป็นหนึ่งในนั้น เธอเดินทอดน่องมองโน่นนี่สบายใจมือข้างหนึ่งถือถุงลูกชิ้นปิ้งและยำแหนม อีกข้างถือถุงที่ใส่แก้วโกโก้กล้วยหอมปั่น ไม่รีบร้อนกลับห้องพักเหมือนทุกวัน เพราะนัดเจอกับรุ่นพี่ที่ผับของโรงแรมตอน 3 ทุ่ม ซึ่งยังเหลือเวลาอีกร่วมชั่วโมง หญิงสาวแวะนั่งกินของที่ซื้อมา เตร็ดเตร่อยู่อีกครู่หนึ่งโดยไม่ซื้ออะไรเพิ่มเติม ตามประสาคนประหยัด แล้วจึงเดินเรื่อยๆกลับไปยังที่ทำงาน เพิ่งเดินถึงทางเท้าหน้าโรงแรมก็ได้ยินเสียงเรียก คุณ คุณ แต่เมื่อหันมองแล้วไม่เห็นคนรู้จักจึงจะเดินต่อ แต่ต้องชะงักเพราะมีมือมาดึงแขนเสื้อไว้ คุณคะ ฉันขอความช่วยเหลือหน่อยได้ไหมคะ ผู้หญิงหน้าตาสาสวยในชุดสูทกางเกงสีขาวทั้งชุด ยืนท่าทางกระสับกระส่ายอยู่ใกล้เธอ จะให้ช่วยอะไรคะ เธอรีบถามตามประสาเจ้าบ้านที่ดี นี่คือหน้าโรงแรมที่เธอทำงาน แถมเธอยังสวมเครื่องแบบพนักงาน แม้จะอยู่แผนกการตลาด ไม่ใช่งานบริการโดยตรง แต่ก็ถือเป็นหน้าที่ของพนักงานที่ดี คือว่า อายจัง เสียงแตรดังทำให้คนสวยสะดุ้ง ฉันรีบมาก นั่งพี่วินมา เธอเอี้ยวหน้าไปด้านหลัง ให้เสมอดาวเห็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่จอดรออยู่ริมถนน คือนัดกับเพื่อนไว้ที่โรงแรมนี้ค่ะ แต่มาถึงนี่แล้วถึงได้รู้ว่าไม่มีเงินสดติดตัวเลย แถมพี่เขาอะยังไม่ยอมให้โอนจ่ายด้วย อยากจะขอยืมเงินคุณให้พี่เขาก่อน แล้วเดี๋ยวฉันโอนเข้าบัญชีคุณจะได้ไหมคะ เท่าไหร่คะ เสมอดาวตอบแบบระวัง เพราะมีเงินติดตัวไม่มากนัก แถมยังไม่แน่ใจว่าเป็นมิจฉาชีพหรือไม่100ค่ะ พอให้พี่เขาแล้วจะโอนให้คุณทันทีเลยค่ะ ได้ค่ะ เสมอดาวรับปากเพราะเงินไม่มาก และสงสารคนที่ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ ยื่นเงินส่งให้หญิงสาวที่หันไปส่งให้คนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างอีกต่อหนึ่ง ขอบคุณนะคะ หญิงสาวที่น่าจะอายุมากกว่าเธอยกมือไหว้ อุ๊ย ไม่ต้องไหว้ค่ะ เสมอดาวรีบบอก ขอเบอร์บัญชีด้วยค่ะ จะได้โอนเงินคืน แล้วเสมอดาวก็บอกหมายเลขโทรศัพท์เพื่ออีกฝ่ายโอนเข้าพร้อมเพย์ สาวสวยก้มหน้าก้มตากดโทรศัพท์ บัญชีคุณเสมอดาวนะคะ ใช่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ สาวการตลาดเห็นเงินเข้าเรียบร้อยแล้วก็ขอตัวเดินเข้าไปด้านในโรงแรม หญิงสาวชุดขาวขยับเข้าไปยืนตรงสวนหน้าโรงแรม แล้วยกโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรออก ได้เลขบัญชีมาแล้ว พูดแค่นั้นแล้วกดวางสาย รอจนได้ยินเสียงเตือนจึงไถหน้าจอมือถืออยู่อีกพัก ก่อนจะเดินไปที่ริมถนน แล้วขึ้นรถแท็กซี่แล่นออกจากหน้าโรงแรมไป
ดาวดาวทางนี้ทางนี้
เสมอดาวหันไปตามเสียงเรียก ดูเหมือนวันนี้เธอจะเนื้อหอมเป็นพิเศษ มีอะไรหรอ เธอเดินเข้าไปหาบริกรชายคนหนึ่ง เขาเป็นเพื่อนของเพื่อนร่วมแผนกอีกที
ดาวเราท้องเสีย
เอา ไปเข้าห้องน้ำสิ มาบอกเราทำไมเนี่ย เธอเกือบหัวเราะออกมาเมื่อเห็นท่าทางของเพื่อน
เอานี่ไปเสิร์ฟแทนที
เขาบอกหมายเลขโต๊ะเสร็จก็ส่งธนบัตรมาให้หนึ่งใบ อะไรเนี่ย อย่างนี้ก็ได้หรอ เราไม่ได้เป็นพนักงานเสิร์ฟนะ แล้วเธอก็อยากรีบกลับบ้านด้วย หลังจากที่มัวคุยกับเพื่อนรุ่นพี่ที่นัดเจอกันนานจนดึกดื่น
เออนะช่วยเราหน่อยจะลาดอยู่แล้ว
คนพูดทำหน้าบิดเบี้ยว รอไม่ได้หรอ ทำไมต้องตอนนี้ด้วยอ่ะ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไรกัน
อุ้ยไม่ไหวแล้วข้าศึกบุกประตูเมืองจะแตกแล้ว ลูกค้าเขาอยากเซอร์ไพรส์หนุ่มที่เล็งไว้ฝากด้วย
แล้วคนพูดก็วิ่งเร็วจีออกประตูหลัง ซึ่งคาดว่าจะตรงไปที่ห้องน้ำพนักงาน เสมอดาวมองตามแล้วเกือบหัวเราะออกมา ยกธนบัตรในมือขึ้นดูแล้วตาโต โห คงรวยน่าดู ทิปทีเป็นพัน กินใช้ไปได้อีกอาทิตย์หนึ่งเลย พึมพำกับตัวเองแล้วเดินไปยังโต๊ะเป้าหมาย ชะงักเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าลูกค้าคนที่ว่าคือใคร2 เดือนมานี้เธอหลบหน้าเขาตลอดเวลาที่บังเอิญเห็นกันในโรงแรม ทั้งที่รู้จักกันมาหลายปี แถมยังเคยคุยกันบ้างนานๆครั้ง เพราะมีความลับบางอย่างที่ไม่อยากให้เขารู้ ไม่คิดเลยว่าจะต้องมารับบทพนักงานเสิร์ฟจำเป็น โชคดีที่เขาเอี้ยวตัวหันไปมองอะไรบางอย่างที่ผนังกระจกใส จึงรีบเดินเข้าไปวางแก้วเครื่องดื่ม แล้วถอยออกมาอย่างเงียบเชียบ จากนั้นก็เดินออกไปทางด้านหลังเพื่อกลับหอพัก คืนนั้น ห้องทำงานของกรรมการผู้จัดการโรงแรม SBN ถูกใช้เป็นที่หลบภัยชั่วคราว เมื่อน้องชายคนเดียวของกรรมการผู้จัดการ ถูกวางยาปลุกอารมณ์ จนต้องตามหมอมาดูแลกลางดึก แม้อาการจะไม่หนัก เพราะจิบเครื่องดื่มที่มีผู้หญิงแปลกหน้าสั่งมาให้ไปเพียงนิดเดียว แต่ก็ทำเอา MD โกรธจัด สั่งให้แผนกรักษาความปลอดภัย ควานหาตัวคนร้าย เพื่อจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด บอสขาอย่าใจร้ายโดยกัลย์กวีบทที่1ไม่ทันตั้งตัวไม่ทันเตรียมใจ เดชดนัยกรรมการผู้จัดการโรงแรม SBN โรงแรม5ดาวซึ่งเป็นธุรกิจหลักของตระกูลสุภาพบวรนันท์เงยหน้าขึ้นจากเอกสารบนโต๊ะที่กำลังพิจารณาอยู่ เมื่อผู้ชายตัวโตเดินเข้ามาในห้อง
ว่าไงได้เรื่องอะไรเพิ่มเติมบ้าง
เขาเอ่ยถามภานุพงษ์เลขาฝ่ายบู๊เพราะควบหน้าที่คนขับรถและคนคุ้มกันเกี่ยวกับความคืบหน้าของการสืบหาตัวคนร้ายที่วางยาดุริยะน้องชายคนเดียวของเขาเมื่อหลายคืนก่อน เหตุการณ์เกิดขึ้นในผับของโรงแรมนี้เอง โชคดีที่ได้ข้อมูลบางส่วนมาจากวรมนเพื่อนสนิทของน้องชายเขาจึงสั่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดจนรู้ตัวผู้ต้องสงสัยและเพิ่งให้ทนายความไปแจ้งความดำเนินคดี แม้ยานั้นจะไม่ใช่ยาพิษ เป็นแค่ยากระตุ้นอารมณ์แต่หากฝ่ายนั้นพาตัวดุริยะไปนอนด้วยสำเร็จก็อาจจะเกิดผลเลวร้ายอีกหลายอย่างตามมา ทั้งเสี่ยงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เสียชื่อเสียงแบล็กเมลหรืออาจจะไปถึงขั้นถูกบังคับแต่งงาน หรือหากโชคร้ายปริมาณยามากเกินไปก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้
ผมว่าคุณซอต้องไม่ชอบใจแน่ๆ
ภานุพงศ์บอก
ทำไม เสมอดาวเป็นคนเสิร์ฟเหล้าแก้วนั้นให้คุณขลุ่ยครับ
คนสนิทเอ่ยชื่อผู้หญิงที่เขาอุปการะมาหลายปีแล้ว
เป็นไปได้ยังไง เด็กนั่นอยู่แผนกการตลาด ตอนแรกผมก็แปลกใจตอนที่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด บัวชมพูยืนยันว่าเสมอดาวรับเงินก้อนใหญ่เพื่อทำงานนี้ครับ
เขาเอ่ยชื่อผู้ต้องสงสัยเหลือบตามองเจ้านายแบบเกรงใจก่อนจะพูดต่อแบบลังเลอยู่บ้าง
ทางนั้นบอกว่าเพราะเธอเป็นอะไร เป็นเด็กของคุณซอครับ แล้วยังไง
เขาชักสีหน้าใส่คนสนิท
ก็รู้จักกันคุณขลุ่ยก็ไว้ใจไงครับ เหตุผลไม่เข้าท่า
เดชดนัยตบโต๊ะปัง
เจ้าขลุ่ยมันนั่งในผับใครมาเสิร์ฟมันจะต่างกันตรงไหน ทั้งผมทั้งทนายก็คิดแบบนั้นครับ บัวชมพูเลยงัดหลักฐานมายืนยัน ใหญ่แม่มดนั่นมีสลิปโอนเงินเข้าบัญชีเสมอดาว 10,000 บาทตอนค่ำวันเกิดเหตุครับ
MD หนุ่มใจหายวาบในอกวูบโหวงไปหมดเด็กดีของเขาดีแตกเสียแล้วหรือนี่
อย่าเพิ่งฟังความข้างเดียว
เขาบอกคนสนิทเหมือนเป็นการปลอบใจตัวเองไปด้วย
เธออาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเลยยอมทำงานนี้ครับ
ภานุพงศ์บอก
อะไรนะ
เขาเสียงดังขึ้นด้วยความลืมตัว
เป็นไปไม่ได้ เด็กนั่นประหยัดจะตายไม่เคยขอเงินเพิ่มเลย
เสมอดาวเป็นคนมัธยัสถ์รู้จักใช้เงิน แม้เขาจะเปิดโอกาสให้บอกได้หากมีค่าใช้จ่ายพิเศษ แต่ตลอด4 ปีที่เขาอุปการะมาไม่เคยได้รับคำร้องขอใดๆแถมพอเริ่มทำงานในตำแหน่งพนักงานทดลองงานยังเกรงใจถึงขนาดไม่ขอรับเงินจากเขาอีก เขาจึงเลิกจ่ายเงินรายเดือนที่เคยให้ประจำเปลี่ยนเป็นให้โบนัสตามรายสะดวกแทน และเพิ่งโอนเงิน 50,000 บาทเข้าบัญชีฝ่ายนั้นไปเมื่อไม่กี่วันก่อน คนสนิทที่ตอนนี้นั่งอยู่บนเก้าอี้หน้าโต๊ะทำงานเขายื่นโทรศัพท์มือถือมาให้
อะไรคลิปจากกล้องวงจรปิดครับ
ในคลิปนั้นเห็นภาพเสมอดาวรับธนบัตรมาจากพนักงานเสิร์ฟชายคนหนึ่ง แล้วนำเหล้ามาเสิร์ฟให้น้องชายเขา ยังมีภาพสลิปโอนเงินที่เห็นแล้วทำให้เขาใจหาย หรือเขาจะมองเด็กคนนั้นผิดไปจริงๆ
เอาตัวเด็กเสิร์ฟคนนั้นมาสอบก่อนมันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด
เขายังหวังในทางดีไว้ก่อน แต่เรื่องไม่ได้เป็นอย่างที่หวังเลยเพราะยังตามหาตัวเด็กเสิร์ฟคนนั้นไม่เจอเขาขาดงานแล้วหายไปเสียเฉยๆ แม้จะมีพยานแค่ตัวคนสั่งการแต่หลักฐานที่มีอยู่มากพอที่ทำให้เดชดนัยเชื่อว่าเด็กในความอุปการะของเขาร่วมอยู่ในขบวนการนี้ด้วย เขาผิดหวังและเสียใจที่มองคนผิดไป และความเสียใจนั้นแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธอย่างรุนแรงจนต้องจัดการขั้นเด็ดขาด เสียงเคาะประตูดังปึงปังทำให้หญิงสาวในชุดเสื้อยืดกางเกงขาสามส่วนรีบเช็ดมือที่เปียกน้ำอย่างว่องไวแล้วเดินมาที่ประตู ดวงตาที่ปกติโตอยู่แล้วยิ่งเบิกกว้างเมื่อส่องที่ตาแมวแล้วเห็นคนที่ยืนอยู่หน้าห้องเดชดนัยเจ้านายใหญ่และผู้มีพระคุณของเธอมาทำอะไรที่นี่เวลางานปกติเธอจะได้เจอเขาเฉพาะที่โรงแรมและเพิ่งไม่นานมานี้เองที่เธอต้องไปเจอเขาอย่างที่พักส่วนตัวอีกแห่งหนึ่งด้วย เธอเช็ดมือกับกางเกงด้วยท่าทางประหม่าอยากจะเดินเข้าห้องน้ำไปสำรวจหน้าตาเนื้อตัวแต่คงไม่ทันแล้วเพราะประตูถูกทุบถี่กว่าเดิมจึงรีบลนลานเปิดประตูออก
ทำไมเปิดช้า
เขาถามเสียงห้วน เธอยังไม่ทันตอบก็ต้องรีบขยับตัวหลบคนที่เดินดุ่มเข้ามาในห้อง
เก็บของ
ฮะ
เดี๋ยวนี้เสมอดาว
ทำไมคะเธอถามยังจับต้นชนปลายไม่ถูก
คนที่ไม่ใช่พนักงานของ SBN ไม่มีสิทธิ์พักที่นี่
หมายความว่ายังไงคะ
เธอถูกไล่ออก
เขาบอกเสียงเข้มดวงตาคมดำจัดที่มีขอบตาชัดดูดุดันน่ากลัวทำไมคะเสมอดาวใจหายวาบเธอเพิ่งจะได้บรรจุในแผนกการตลาดเมื่อ1 เดือนที่ผ่านมานี้เอง กำลังอยู่ในช่วงเรียนรู้งาน ต้องทดลองงาน3 เดือนไม่ใช่หรอคะ หรือว่าเพราะ เรื่องนั้นเธอกลั้นใจมองหน้าเขาเพื่อพยายามจะสื่อสารว่าเรื่องไหน น่าแปลกที่ดวงตาดุดันกลับไม่ยอมสบตาเธอ เดชดนัยไม่ตอบแต่กลับล้วงหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาจากกระเป๋าด้านในเสื้อสูทก้มลงสไลด์หน้าจออยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยื่นโทรศัพท์มาจนแทบจะกระแทกหน้าเธอ
ดูซะ
เสมอดาวจ้องมองคลิปจากกล้องวงจรปิดไร้เสียงเห็นตัวเองหยุดยืนสนทนากับบริกรชายตรงทางเดินฝ่ายนั้นส่งถาดที่มีเครื่องดื่มหนึ่งแก้วมาให้ส่งเงินให้เธอแล้วสองคนก็แยกย้ายอีกคลิปหนึ่งมีภาพเธอถือถาดเครื่องดื่มมาเสิร์ฟให้ชายหนุ่มคนหนึ่งแล้วเดินหายไปจากกล้องขอโทษค่ะต่อไปดาวจะไม่ทำแล้วเธอยกมือไหว้เขาไม่คิดเลยว่าเรื่องที่เธอทำไปจะร้ายแรงถึงขนาดถูกไล่ออก ไม่น่าเลยไม่น่าปล่อยให้ความงกมาทำลายอนาคตเลยจริงๆ
ไม่มีครั้งต่อไปแล้วเสมอดาว งูเห่าที่มันแว้งกัด มันสมควรถูกตีให้ตาย
ชายหนุ่มกัดฟันพูดพลางยืดตัวขึ้นเต็มความสูง สาววัย22งอตัวลงพลางยกมือปิดป้องที่ใบหน้าและศีรษะ แข็งค้างอยู่ในท่านั้นครู่หนึ่งก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจึงเงยหน้าขึ้น เดชดนัยยังยืนตัวตรงมือของเขากำแน่นดวงตาที่มองมามีประกายกร้าวจนเธอถึงกับสั่น นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ไม่น่าจะเป็นเพราะพนักงานการตลาดอย่างเธอทำตัวงกไปรับทิป แล้วนำเหล้าไปเสิร์ฟแขก VIP แทนเพื่อนต่างแผนกแค่นั้นแน่ๆคุณดุริยะเธอนึกได้แล้วว่าแขกที่เธอไปเสิร์ฟเหล้าแทนเพื่อนคืนนั้นคือใครเกี่ยวพันอะไรกับนายใหญ่
นึกออกแล้วใช่ไหมว่าเธอทำอะไรกับน้องชายฉันไว้เสมอดาว บอกมาสิว่าเธอทำแบบนั้นทำไมเธอทำได้ยังไงทั้งที่ฉันส่งเสียเธอเรียนจนจบมหาวิทยาลัยให้โอกาสทำงานดีๆ แล้วเธอตอบแทนครอบครัวฉันแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่แค่ตะโกนใส่หน้าแต่มือแข็งๆของเดชดนัยบีบต้นแขนสองข้างของเธอแน่นจนเหมือนกระดูกจะแหลกเหลว
ผู้หญิงหน้าเงินเห็นแก่ได้ ทั้งที่ฉันให้เธอมามากขนาดไหน
ขอโทษค่ะดาวขอโทษ ดาวไม่รู้จริงๆว่ามันเรื่องอะไรกันน้ำตาของความหวาดกลัวและเจ็บปวดไหลพรั่งพรู
ยังจะปากแข็งอีกเหรอ
เขาตวาดพลางสะบัดมือออกอย่างแรงเสมอดาวเสียหลักล้มก้นกระแทกพื้นศีรษะด้านหลังกระแทกอะไรบางอย่างเธอรู้สึกชาวูบก่อนจะเจ็บแปลบ แต่ความเจ็บที่ร่างกายนั้นไร้ความหมายเพราะดวงตาโกรธเกรี้ยวของเขาทำเธอเจ็บปวดในหัวใจมากกว่าหลายเท่าคุณดุริยะเป็นอะไรไหมคะในเหล้านั้นมีอะไรเธอถามเสียงตระหนกนึกถึงใบหน้าขาวใสที่ยิ้มแย้มอารมณ์ดีของคนอายุไล่เลี่ยกันแล้วใจหาย
รู้อยู่แก่ใจยังจะมาถาม
กรรมการผู้จัดการโรงแรม SBN ตะคอก
นายจ้างเธอสารภาพแล้ว ฉันรอให้เธอสำนึกผิดมาหลายวันแต่เธอก็ยังทำไม่รู้ไม่เห็น หน้าซื่อตาใสแต่ใจคด
ไม่นะเธอพูดปากคอสั่น
อย่ามาทำไร้เดียงสา โจรอย่างพวกเธอมันไม่มีสัจจะอยู่แล้ว พอโดนจับเข้าก็ซัดทอดเพื่อนร่วมแก๊งจนครบทุกคนนั่นแหละ
แต่ ดาวไม่ใช่เพื่อนร่วมแก๊งของใครนะคะ
จะบอกว่าไม่รู้จักคนที่เธอรับเงินเขางั้นเหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่อะไร
ตอนนี้เดชดนัยกลับมายืนตระหง่านค้ำหัวเธอมือแข็งบีบคางเธอจนเจ็บไปหมด ดาวยอมรับว่ารู้จักเขา แต่เราไม่ได้สนิทกันไม่ได้เป็นแก๊งเดียวกันอย่างที่บอสเข้าใจ
ฉันมีหลักฐานทั้งหมดนั่นแหละว่าเธอเคยออกไปกินข้าวกับไอ้หมอนั่น ไม่ใช่ครั้งเดียวด้วย แถมในบัญชีเธอยังมีเงินที่บัวชมพูโอนมาให้อีก ถ้าไม่ใช่ค่าจ้างวางยาน้องชายฉัน แล้วเธอตอบได้ไหมว่ามันเงินอะไร
บัวชมพูใครคะ ตอนนี้เธอนึกไม่ออกจริงๆว่าคนที่เขาพูดถึงคือใคร
เพราะตาโตแป๋วๆใส่ซื่อนี่สินะ
เขาไม่ยอมตอบคำถามแต่ดันคางเธอเบาๆให้เงยขึ้นมองกัน
หรือเพราะริมฝีปากที่ช่าง
นิ้วเรียวยาวแตะไล้เบาๆที่ริมฝีปากอิ่มงอน หัวใจของเสมอดาวเต้นแรงจนแทบทะลุอก เนื้อตัววูบวาบไปหมด
ฉันนึกว่าเรา
เขาพูดแล้วชะงักไปหลับตาลงคล้ายจะสะกดใจให้เย็นลง
ฉันมองเธอผิดไปจริงๆ
แววหมาเมินเย็นชาที่มองมาทำเธอหนาวสะท้าน ทั้งที่ห้องพักแสนอบอ้าวนี้ยังไม่ได้เปิดเครื่องปรับอากาศ
เห็นแก่พ่อของเธอ ฉันจะไม่ส่งตัวเธอให้ตำรวจ ไสหัวไปให้พ้นหน้าฉัน ถ้าเจอกันอีกไม่ว่าที่ไหนก็ตามไม่ต้องมาทักทายไม่ต้องทำท่าว่ารู้จักกันแล้วอย่าได้บังอาจเฉียดใกล้ทุกบริษัทในเครือ SBN อีกตลอดชีวิตเก็บข้าวของให้หมดฉันให้เวลาเธอ1 ชั่วโมง
ค่ะ เสมอดาวน้ำตาร่วงมองแผ่นหลังแกร่งที่ลับหายไปจากสายตา อยากจะพูดอยากจะอธิบายให้มากกว่านี้แต่เมื่อเขาไม่รับฟังเธอจะทำอย่างไรได้แม้สองขาจะอ่อนล้าศีรษะที่ถูกกระแทกจะเจ็บแปลบแต่เธอก็พยุงกายลุกขึ้นแล้วเริ่มเก็บข้าวของ โชคดีที่เธอเพิ่งบริจาคหนังสือเรียนเสื้อผ้าเก่าและของกระจุกกระจิกที่ไม่ใช้แล้วไป จึงเหลือแค่เพียงเสื้อผ้าหนึ่งกระเป๋าล้อล่าขนาดใหญ่และหนึ่งกระเป๋าเป้ใบโตพร้อมกล่องใส่อาหารแห้งและของใช้ต่างๆอีกหนึ่งใบ เฟอร์นิเจอร์และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ใช้ล้วนเป็นของที่มีอยู่ในห้องตั้งแต่ที่เธอเข้ามาอยู่ แม้จะได้รับสิทธิพิเศษให้อยู่ที่นี่มาตั้งแต่ยังเรียนหนังสือจนกระทั่งเรียนจบแล้วเริ่มทดลองงานอาศัยอยู่มาหลายปีจนที่นี่กลายเป็นบ้าน บ้านหลังเดียวที่เธอรู้จักในตอนนี้ แต่วันนี้เมื่อเจ้าของเขาขับไล่ เมื่อทั้งหมดนี่ไม่ใช่ของเธอ ก็ไม่มีอะไรต้องเสียดาย
ปล่อยไปแบบนี้จะดีเหรอครับ
ภานุพงษ์หันมาถามเจ้านายที่นั่งกอดอกหน้าขึงอยู่ที่เบาะหลังของรถหรูทั้งสองคนกำลังนั่งมองเสมอดาวที่เดินอย่างเชื่องช้าไปบนทางเท้า มือหนึ่งลากกระเป๋าอีกมือหิ้วลังขนาดใหญ่แถมยังมีเป้ใบใหญ่มากแบกอยู่บนหลัง
นี่เป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันจะตอบแทนพ่อของเด็กนั่น แต่การดำเนินคดีกับบางคนแล้วละเว้นบางคนจะทำให้เกิดปัญหาทีหลังไหมครับเสมอดาวเป็นตัวเชื่อมของคนจ้างกับคนใส่ยาในเหล้าแก้วนั้น
คนสนิทยังกังวล
นั่นเป็นหน้าที่ของทนายที่ต้องจัดการให้คนผิดถูกดำเนินคดี ส่วนเรื่องของเด็กนั่นถ้ากลัวจะเกิดปัญหานายก็หาคนมาตามดูอีกสักพักจนกว่าจะแน่ใจสิ
เขาพูดเสียงสะบัดรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล
ครับ
คนสนิทรับคำ
ไปได้แล้ว
เดชดนัยสั่งเสียงห้วน แล้วรถคันงามก็แล่นผ่านหน้าคนที่ยังเดินเคว้งคว้างริมถนนท่ามกลางแสงแดดยามเที่ยงของวันหยุด ไม่รู้เลยว่าคนที่เพิ่งถูกไล่ออกจากบ้านหลังเดียวที่รู้จักมาตลอดหลายปีน้ำตาไหลพราก มองตามรถคันโตไปจนลับตา